มีเรื่องประหลาด ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยอึเลยสักครั้งเดียว วันหนึ่งเมื่อมีคนมาแอบขโมยแตงหวานในสวน ความโกรธพลุ่งพล่านทำให้สิ่งที่เก็บงำมาหลายปีระเบิดออกมา จนเกิดเรื่องอัศจรรย์ที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง มาชมกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าแก่น เขาเป็นคนจนยากแสนจน อยู่กับยายแก่เพียงสองคน ในเถียงน้อยริมทุ่งนา แต่ถึงจนเขาก็เป็นคนขยันขันแข็งนัก ตื่นแต่ตี 4 หาบน้ำ รดแตง หว่านกล้า ไม่เคยบ่นแม้แต่วันเดียว ยายของเขาชอบพูดเสมอว่า เออ เฒ่าแก่นนี่บ่มีหยังใดในท้องเลย ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยอึสักก้อน ใช่แล้ว ตั้งแต่เกิดมา แก่นไม่เคยอึเลยสักครั้งเดียว หมอผี หมอสมุนไพร หมอเมืองมาดูก็ยังงง เขาไม่ป่วย ไม่เจ็บ หน้าตาสดใส แต่แค่ไม่เคยอึ ชาวบ้านเลยพากันเรียกขำๆ ว่า ท้าวขี้แก่น เพราะว่าถ้ามันจะอึก็คงออกมาเป็นก้อนแก่นแข็งสมชื่อแน่แท้ วันหนึ่ง แก่นกับยายช่วยกันปลูกแตงหวานไว้เต็มสวน รดน้ำพรวนดิน ร้องเพลงกล่อมแตงทุกเย็น จนแตงงาม ลูกโต หวานหอมไปทั้งหมู่บ้าน พอถึงฤดูเก็บแตง เขาก็เอาไปขายในตลาด ได้เงินพอเลี้ยงยายอิ่มไปทั้งเดือน แต่แล้ว อยู่มาวันหนึ่งตอนรุ่งสาง แก่นออกมาดูสวนแตง พบว่ามีแตงหายไปหลายลูก รอยเท้าคนเหยียบดินไว้เต็มไปหมด เหมือนมีคนมาแอบขโมยกลางดึก แก่นโมโหจนตัวสั่น หน้าแดงก่ำ เลือดขึ้นมา ไผมันบังอาจมาขโมยของข้า แตงหวานของข้า ของที่ข้ารดน้ำพรวนดินทุกวัน เขาคว้าไม้ครองเดินไล่หาตัวร้ายด้วยความโกรธ จู่ๆ เขารู้สึกแปลบๆ ในท้องอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความร้อน ความคุกรุ่นในใจมันปะทุออกมาเหมือนภูเขาไฟจะระเบิด ปาดโถ เสียงดังปึก ท้าวขี้แก่นทรุดตัวลงกับพื้น และทันใดนั้นเอง ของที่รอมาหลายปีก็หลุดออกมา อึก้อนใหญ่แข็งราวหินกระแทกพื้นดังสนั่น มันตกลงตรงกลางไร่แตง หายวับลงดินเหมือนมีอะไรกลืนมันไป เช้าวันต่อมา ยายแก่เดินไปดูสวนแตงและต้องตะลึงตาโต แตงทุกลูกในสวนออกลูกใหม่เต็มไปหมด ลูกโตกว่ากำปั้น แตงสุกหอมหวานกว่าครั้งไหน ไม่กี่วันก็เก็บขายได้เงินหลายถัง ชาวบ้านแห่กันมาดูจนแน่น บักแก่น แตงเจ้ามันแตงเทวดาแท้ๆ ข้อยกินแล้วหวานปานน้ำผึ้ง ข่าวแพร่ไปไกลถึงหูเจ้าเมือง เจ้าเมืองสั่งให้คนมาตามท้าวขี้แก่นเข้าไปในวัง ในวังหลวง เจ้าเมืองเอ่ยถาม ได้ยินว่าเจ้าเพาะแตงมหัศจรรย์ ขอข้าดูหน่อยสิ แก่นก็น้อมถวายแตงลูกหนึ่งให้ พอเจ้าเมืองกินเข้าไปเท่านั้น น้ำตาไหลพราก เพราะหวานหอมจนละเมียดลิ้น ราวกับแตงสวรรค์ เจ้าเมืองเลยสั่งทันที เจ้าจงบอกข้ามา ว่าเจ้าใส่ปุ๋ยอันใด หรือมีเวทมนต์อะไร แก่นหน้าแดง อึในใจเก่ามันยังหลอนอยู่ แต่ก็ไม่อาจโกหก เลยตอบไปว่า ทูลเจ้า ข้าน้อยไม่ได้ใส่ปุ๋ยหยังดอก แต่อาจจะเป็นเพราะตอนข้าน้อยโมโห มันหลุดออกมาเอง อึข้าน้อยตกลงในสวนแตง เจ้าเมืองถึงกับนิ่ง แล้วหัวเราะลั่นทั้งวัง <laughs> เจ้าขี้แก่นแท้ๆ ของเจ้ามันศักดิ์สิทธิ์นัก นับแต่นั้นมา ชาวบ้านต่างมาขอแบ่งดินตรงจุดนั้นไปปลูกพืชปลูกผัก ใครได้ไปก็งอกงาม ผลดกแปลกประหลาด จนกลายเป็นตำนานที่ว่าดินแห่งท้าวขี้แก่น เป็นดินทองของหมู่บ้าน บางคนเล่าต่อว่า ก่อนแก่นสิ้นลมหายใจ เขาฝังของไว้ใต้ต้นแตงต้นหนึ่ง ว่ากันว่าหากใครมีใจขยันเหมือนท้าวขี้แก่น ดินตรงนั้นจะให้ผลดีไปตลอดกาล ตำนานท้าวขี้แก่นจึงเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเรื่องเตือนใจให้รู้ว่า ความขยัน ความซื่อสัตย์ และความอดทน แม้จะมีก้อนขี้ในใจ ก็อาจกลายเป็นของวิเศษได้ หากมาจากใจที่บริสุทธิ์จริงๆ